มาแล้วเดี๋ยวคุยกับพี่ดิวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา ฮัลโหลครับคุณแม่แม่เพยแม่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณ
ครับ
น้องดิว
แม่เห็นแม่ไปบวชแม่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทำใจให้สบาย
แม่ขออนุญาต ขออนุญาตแม่แม่แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
แม่น้องดิวคือ เทวดาของแม่ตลอดมาและเสมอมา
ครับแม่
แม่คิดถึงน้องดิวตลอดทำให้แม่มีวันนี้น้องดิวสามารถถามลูกทั้งสองคนได้ว่าแม่พูดกับเขามานานแล้วว่า ขอให้แม่หมดหนี้หมดสินที่เธอแม่จะได้ไป ถือศีลสวดมนต์ภาวนาสักทีแม่อยากทำตรงนั้นมากเลยแต่แม่ไม่มีโอกาสเพราะแม่เป็นหนี้เขา
<laughs> ครับ
แต่น้องดิวเป็นเทวดาของแม่มาช่วยแม่ทำให้แม่มีวันนี้ แล้ววันนี้ที่แม่ทำแม่ก็ตั้งใจ ขอ กุศลผลบุญที่แม่ทำเนี่ย ส่งผลให้ ชีวิตน้องดิวและครอบครัวของน้องดิว พบแต่สัพพะสิริมงคลในชีวิตตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับก็ขอให้แม่เพยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแม่แม่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะแม่แบบสร้างบุญสร้างกุศลอยู่แล้วก็ทำจิตใจให้สบายเดี๋ยวข่าวข่าวข่าวกระแสต่างๆเดี๋ยวมันก็มีเกิดก็ต้องมีดับครับเหมือนมนุษย์แหละแม่
ค่ะ
ทำใจให้สบายแม่ไม่ต้องไปคิดมากตอนนี้น้องก็อยู่กับดิวแล้ว
แม่
วันนี้มาทำงานกันสนุกสนานกันไปแม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันนี้ดิวดูแลน้องเอง
แม่กราบขอบพระคุณหัวใจน้องดิวมากๆแม่มองเห็นแต่แรกแล้วแต่แม่เป็นคนที่ ไม่ได้ทางเก่งทางไอ้โทรศัพท์เนี่ยจ้ะ
ครับเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปหาคุณแม่อีกรอบนะครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะแม่ขอฝากน้อง
ได้ครับ
ด้วยนะคะ
ได้ครับ
น้องปอเนี่ยไม่เคยเข้ากรุงเทพนะแต่ตั้งแต่
<laughs>
โลกกู <laughs> อ่าลูลี่อ่ะ
ขอบคุณแม่ลำเพยนะครับเดี๋ยวเตรียมงานกันทำงานก่อนเนาะแม่เดี๋ยวเราโทรหากันอีก
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ครับอนุโมทนาบุญกับแม่ด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
ครับผม แม่น่ารัก ใช่
เขาบอกว่าให้มายืนหนูยืน
ไม่หนักไม่หนัก แดกอะไรมาลู ไม่แบบโอ้โหเจ๊เจ๊นั่งก่อนเป็นแบบว่าเป็นน้องของพู่กันนะครับอยากบีมอยากจะบอกอะไรให้กับใครหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้บีม
ก็ขอบคุณ
ปิดเพลงแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับที่ ดูแลแล้วก็เอ็นดูผมนะครับ
อ่า
ก็ขอบคุณพี่ดิวด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามา ให้โอกาสผม อย่าง
แล้วหนูเชื่อไหมว่าชีวิตหนูจะมาถึงถึงจุดนี้
ไม่เชื่อครับ
<laughs> มันคือความดีของหนูที่ทำมาแหละพี่เชื่อความดีจะคุ้มครองเรา ก็ขอบคุณแทนน้องบีมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ support ด้วยวันนี้คนดูเยอะอาจจะกระตุกอาจจะค้างนะแฟนคลับแต่ว่าพี่ดิวไม่ซีเรียสเพราะสุดท้ายแล้วจะได้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวแล้วแต่ทุกวันนี้แค่น้องๆได้มาเจอกันเรามาเจอหน้ากันเราก็ happy แล้วนะบางทีอ่ะการเอาน้องๆมาบางทีขายของเกินไปบางทีน้องเขาอาจจะไม่ได้เก่งด้านการขายของแต่วันนี้สำหรับพี่ดิวนะพี่บอกเลยว่าขอ support น้องแบบนี้มีความสุขแล้ววันนี้โคตรมีความสุขเลยทุกคนวันนี้ สองหมื่นสี่พัน คนนะครับสำหรับดิวนะครับดิวคนนี้ก็ขอฝากน้องน้องบีมนะครับฝากน้องๆในทีมนี้ด้วยนะฝากด้วยนะครับทุกคนวันนี้ happy มากทุกคนไม่มีอะไรจะพูดแล้วทุกคนวันนี้ก็สำหรับดิวนะดิวพอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ ดิวรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นย่อมดีเสมอไม่ว่าอะไรที่ทำผิดพลาดไปไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่เคยทำผิดแต่วันนี้ถ้าทำผิดแล้วขอโอกาสสังคมขอโทษขอโทษขอโพยแล้วก็ขอโอกาสอีกสักครั้งได้มีจุดยืนในสังคมแค่นี้ก็ดีใจที่สุดแล้วนะครับ